อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำเผด็จการแห่งนาซีเยอรมนี ผู้จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ วัยเด็กและรากฐานทางจิตใจ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน คริสตศักราช 1889 ที่เมืองบราวเนาอัมอิน บริเวณชายแดนออสเตรียเยอรมนี บิดาอาโลอิส ฮิตเลอร์ เป็นข้าราชการศุลกากรที่มีบุคลิกแข็งกร้าวเผด็จการ และใช้ความรุนแรงในครอบครัว ส่วนมารดาคลาราฮิตเลอร์ เป็นคนอ่อนโยน เอาใจใส่ลูกอย่างมาก
นักจิตวิทยาหลายคนมองว่า ความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกับบิดา บวกการยึดติดกับมารดา เป็นรากฐานของบุคลิก แสวงหาอำนาจเพื่อทดแทนความไร้ค่าในวัยเด็ก ฮิตเลอร์ใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปิน แต่สอบเข้าสถาบันศิลปะแห่งเวียนนาไม่ผ่านถึงสองครั้ง ความล้มเหลวนี้สร้างบาดแผลทางจิตใจอย่างรุนแรง เขาใช้ชีวิตยากจน ไร้ทิศทาง และเริ่มสะสมความคับแค้นต่อสังคม
เวียนนา จุดกำเนิดของอุดมการณ์เกลียดชัง ช่วงที่อาศัยอยู่ในเวียนนา 1908 ถึง 1913 ฮิตเลอร์ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดชาตินิยมสุดโต่ง ลัทธิต่อต้านชาวยิว ทฤษฎีเชื้อชาติ racial purity เขาเริ่มมองโลกแบบพวกเรา versus ศัตรู และสร้างภาพว่าความล้มเหลวของตนเกิดจากผู้อื่นไม่ใช่ตัวเอง ทางจิตวิทยานี่คือกลไกการโยนความผิดหรือ projection เมื่อบุคคลไม่อาจยอมรับความล้มเหลวของตน จึงสร้างศัตรูขึ้นมาแทน
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งตัวตนที่ถูกหล่อหลอมด้วยความพ่ายแพ้ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุ ฮิตเลอร์สมัครเป็นทหารเยอรมัน สงครามทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า พบความเป็นพวกเดียวกัน มีวินัยและโครงสร้างที่เขาโหยหา แต่เมื่อเยอรมนีพ่ายแพ้ในปี 1918 ฮิตเลอร์ไม่อาจยอมรับความจริงได้ เขาเชื่อในตำนานถูกแทงข้างหลัง ว่าเยอรมนีแพ้เพราะนักการเมือง ชาวยิว และคอมมิวนิสต์ทรยศชาติ นี่คือจุดที่ความโกรธส่วนบุคคล แปลเปลี่ยนเป็นอุดมการณ์ทางการเมือง
เส้นทางสู่อำนาจ วาทศิลป์ และการควบคุมมวลชน ฮิตเลอร์เข้าร่วมพรรคแรงงานเยอรมัน ซึ่งต่อมากลายเป็นพรรคนาซี NSDAP เขาโดดเด่นด้าน การปราศรัยปลุกเร้าอารมณ์ การใช้สัญลักษณ์ ธง เครื่องแบบ การสร้างความหวังจากความสิ้นหวังของประชาชน ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังสงครามทำให้ประชาชนต้องการผู้นำเข้มแข็ง ฮิตเลอร์นำเสนอภาพตนเองเป็นผู้กอบกู้ชาติ ทางจิตวิทยา ฮิตเลอร์มีลักษณะของบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองรุนแรง Malignant Narcissism ผสมกับแนวคิดหวาดระแวง
ความโหดร้ายและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ
เมื่อขึ้นสู่อำนาจในปี 1933 ฮิตเลอร์ทำลายประชาธิปไตย ปราบปรามฝ่ายตรงข้าม สร้างรัฐตำรวจลับ เกสตาโป นโยบายรุนแรงที่สุดคือ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือโฮโลคอสต์ ชาวยิวกว่า 6 ล้านคนถูกสังหาร พร้อมกับชนกลุ่มอื่น เช่น โรมานี ผู้พิการ กลุ่มรักร่วมเพศ และฝ่ายต่อต้าน ความโหดร้ายของฮิตเลอร์ไม่ได้เกิดจากความบ้าคลั่งฉับพลัน แต่จากอุดมการณ์ที่ทำให้เขามองมนุษย์บางกลุ่มว่าไม่ใช่มนุษย์
จุดจบและมรดกแห่งความมืด เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองใกล้สิ้นสุด เยอรมนีพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ฮิตเลอร์เลือกฆ่าตัวตายในบังเกอร์ที่เบอร์ลินเมื่อวันที่ 30 เมษายน 1945 เขาทิ้งไว้เพียงประเทศที่พังพินาศ ผู้เสียชีวิตหลายสิบล้านคน และบทเรียนอันเจ็บปวดของมนุษยชาติ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไม่ใช่ปีศาจที่เกิดมาพร้อมความชั่วร้าย แต่เป็นมนุษย์ที่เติบโตจากบาดแผล เลือกหล่อเลี้ยงความเกลียดชัง และใช้ความเจ็บปวดส่วนตนทำลายโลก เขาคือเครื่องเตือนใจว่า เมื่อความกลัว ความคับแค้น และอำนาจรวมกันโดยไร้การยับยั้ง โศกนาฏกรรมย่อมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า